สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เบิง ป่ากล้วยผู้ใดเนี่ยพี่น้องอยู่เลาะทางอย่างดีเลย <laughs> เหลิมบ่ งูสวัสดบ่บ่ต้องย่าน <laughs> นี่ <laughs> ป่ากล้วย <laughs> เบิงมื้อนี้อีสานบ่เจ้าสิ ผู้ใดเป็นเลิมผู้ใดเป็นงูสวัสดนี่เลยครับนี่ข้างหลังข้างหลัง <laughs> มาสิพาไปหาสมุนไพรแก้เริ่มแก้งูสวัสด <laughs> ย่างลงมาพี่น้อง <laughs> น้ำกันโลด <laughs> เฮ้ดงยาคักๆพุ่นครับเจ้าของสวนเพิ่น ไปขอมาเรียบร้อยแล้วเพิ่นอนุญาตแล้วครับ <laughs> เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสวนเกษตรนะ อันว่ากล้วยนี่มีประโยชน์หลายอย่าง เพียงแต่ เฮาสิรู้จักใช้บ่ <laughs> ครับนี่กล้วย กล้วยบ้านเฮากล้วยอ่องกล้วย น้ำว้านะพี่น้องนะแล้วเอาหมองใดมันไปรักษางูสวัสดพวกเลิมหรือว่าเลิมนะพี่น้องทั้งเลิมทั้งงูสวัสดเนี่ยเอาหมองใดวะที <laughs> ง่ายนิดเดียวเลย <laughs> ผู้ใดเป็นนี่บ่ต้องย่านเลย <laughs> หายหายภายในสามสี่มื้อหายเลยพี่น้องปุ๊ด ขนาดงูเหลือมยังย่านกล้วยเนาะยังย่านเสื้อกล้วยภาษายังงูสวัสดซื่อๆนี่กล้วยเอาอยู่ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง เอาส่วนยางมันไปรักษา เขาแตะส่วนเครือมันเลยพี่น้องนะ แตะนิดนึง เท่านั้นเอง เนาะ นี่ ตัดนิดนึงไอ้ จิ้มนิดนึง จิ้มลงไปเลยเนี่ย นี่ จิ้มแล้วก็ล้อให้ยางมันออก ยางมัน บัดที่นี่พี่น้องเป็นงูสวัสดหรือว่าเป็นเลิมอยู่ใส่อ่ะ นี่ต้อยเอาเลย ต้อยมานะแล้วก็ไปทา ทาจากสามสี่มื้อ มื้อละสองสามเทีย หายครับ งูสวัสดหรือว่างูไอ้เลิมนี่หาย งูเหลือมยังบ่กล้าอยู่กับต้นกล้วยเนาะ ภาษายังงูสวัสดสิมากล้าอยู่ ง่ายป่ะพี่น้อง งูสวัสดหรือว่าเลิมเนาะเลิมกับงูสวัสดนี่ ง่าย รักษาง่าย ภูมิปัญญาชาวบ้านเขา เส้นผมบางภูเขาคือว่าเนี่ย ผู้ใดรู้ก็บอกว่าง่ายผู้ใดบ่รู้ก็โอ้ยาก สิหายังใดสิรักษาจังใดสิเฮ็ดจังใดจังสิหายนี่แหละครับกล้วยนี่แหละ อย่างกล้วยบ้านเฮานั่น อย่าไปเสียตังค์เลยเว้ย เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะพี่น้องที่ เฮาสามารถประหยัดได้ที่เฮาสามารถบ่ต้องไปพึ่งพายาแผนปัจจุบันได้เฮาบ่ต้องไป หาหมงหาหมอคือว่านั่นนะพี่น้อง <laughs> แค่บ้านเขาก็มีนั่นนะก็เป็นทางเลือกที่พี่น้องเลือกใส่นะแล้วก็หายได้คือกันหายได้อีหลีนะครับภายใน สามสี่ มื้อนี่หายพวกเริมพวกงูสวัสดนี่หายครับ มันบ่อยู่ดอก <laughs> มาพี่น้องมาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรไปพร้อมๆกับอีสานบ่เจ้าเนาะครับ <laughs> พี่น้องมีข้อมูลอันใดดีก็เม่นมาบอกก็ได้ว่าเป็นอย่างครับเรียนรู้ <laughs> สมุนไพรนี่มีรักษาทุกโรคล่ะพี่น้องเพียงแต่เฮาสิรู้จักโตมันบ่รู้จักวิธีทำวิธีกินบ่เท่านั้นเองเนาะพี่น้อง ก็ นี่แหละอีสานบ่เจ้าก็พยายามสรรหาพยายามหาวิธี วิธีเฮ็ดวิธีทำนะพี่น้องเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะนะครับ <laughs> การกดติดตามการกดกระดิ่งคือกำลังใจที่สุดยอดอีหลีนะครับ สวัสดีครับ